บายดี day, พี่น้องสวัสดีเอฟซีสุขุสุขคนน้าหนาหนาหนานาวันนี้เฮาสิมาอัปเดตใส่กอกพี่น้องเตรียมใส่กอกตั้งแต่ว่าน,นี้พี่น้องมาใส่กอกตั้งแต่สาวจนค่ำเนาะพี่น้องจนดึกสีถุมหาถุมจังเลยนอนเนาะสีถุ่ม,ม,นนมบวชแ,แล้วเนาะแล้ว,ลวสีถุมมาใส่กอกกับแม่สองคนมาเน,นี้บวชในท้ายคลิปด้วยพี่น้อง สบายดีปลาลูกเข็ดดีดีลูกเข็ดดีดีเข็ดดีดีถ่ายคลิปดีดีเบิ้งไม่หายละอ้าวสบายดีปลาลุงมั้งเนปานเบิ้งอ้าวเดี๋ยวดีดีลูกสบายดีปลาลุงอยู่เหอนกับไพมันเหื่นกับแม่บ้านไม่ใหญ่ไปรักษณาซี่กับพ่อ่กับไพกับพ่อ่บอกวนอยู่บอกอยู่เหื่นกับแม่โอ้ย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  พ да. no, ี no. ่น้องอยู่เกอนกระดุกสาวพิกงเนี่ยหนาคอยจักเป็นนียงเบิ้งเห็นเห็นแม่เห็นแม่แม่ว่ะนะแม่จักเป็นนียงอันเด้นี่เสื่อกระแดงคือแบบดำนะโมเมนต์แดงหรอกเบิ้งเนี่ยเรียกว่าไปถือแดดได้บ่ดจังขึ้นกันป่านมากเบิเนี่ยแม่ก็ขี้ล่ายแล้วบัดนี้เบิ้งเนี่ยลูกเบิ้งแม่เบิ้งแม่ขี้ล่ายแล้วนี่เบิ้งเนี่ยตีต้นแม่นี่จะบ่อีต้นแม่บ่อันเดเม มันขึ้นมาเองมันพี่น้องถ้าก็ไม่เห็นมังเสาร์นี่ถ้าก็ขึ้นมังเสาร์นี่มั้งเลือดจะได้ปะหูแต่ว่าบดิจเจไปแต่ค่อยนึกไว้ยังติดแถมๆบ่แมนถ้าก็เห็นมังเสาร์นี่แหละถ้าก็มีมังเสาร์เป็นแปวเป็นแดงค่ะนะจังแมนขี้หลายทะเลยังเติมต้นมิ้นมมาพี่น้องเบิ้งให้พี่รองเบิ้งสภานเนาะ เอาเตรียมใสก่กอกเลยกะพาย,ยุฝนเบิงบ้งเบิ้งแม่ใจปลาลูงเบิงบ้งนี่เบิ้งฝนตากใส่กอกแล้วเบิางอย่านี่เนาะพี่น้งอ,องเออใส่กอกตอนเตรียมมืออื่นเนาะพี่น้องโอ้าวโล่ได้นี่พี่น้องมาได้กัสิป,ประมาณสามสิบกัโลนี่แหละสามสิบกวัว ข้าหาโลไข่บวมเกะใหม่ไข่ตอตลาดเนาะพี่น้องตอนนี้เขาเปลี่ยนมูใหม่เนาะพี่น้องเบิง้งงวดก่อนเปลี่ยนหา่านเปลี่ยนหา่านแต่ว่างวดก่อนก,กันยังน้ำมันร้ายเนาะเปลี่ยนห่านนะตอนนี้เปลี่ยนมูอีกปะเนี่เพิ่มมูราคาใหม่นะก็เหนือมูร้ายขึ้นเบิงพี่น้องตอนนั้นไปย่างโอ้ ตะควันพี่น้องเอ้ยหมูอยว,ว่าใส่กอกคอยเป็นยังคือมีตะควันร้ายแท้ตอนเคยใส่กอกทำอิซโบเดเป็นแนวนี่เลยพี่น้องโบเดเป็นแบบว่าควันหลายขนาดนี้เนาะอย่างใส่กอกอันนี้อย่างใส่กอกควันป้ากุบมาถิ่จนแบบว่าคนอื่นเขาหลับบ่ไรอยหางเแี้วเนาะแท้ๆนะเป็นน้หมูเนาะพี่น้องหั่นหมูนะหั่นหมูทำอิดตัวเฮาคสื่อนะตอนนี้ขอเอาหัน่นเอาเนื้อหมูหั่น มูติ้นมาหน่อยหนึ่งฮะเป็นโลนเนาะเหน่อมูตังหกักเอาน้ำมันตังหกักแล้เพื่อนกับจ้าถ่ายแบบดีอะนะเหน่อมูบักร้ายเนาะพี่นนองหันหันตัวไข่เอาทําอีทนะแล้วพ่อโดนมากปุ๊บข่โทรสั่งปุ๊บเข้ากับเอาน้ำมันใส่กับมูหันปานปึ้งจุนัเมตีด่ะเข้ากับเอาน้ำมันมูหันใส่กับเหน่อมูตัอเขาสั่งโลละอ่าตัวมันตัวมันแพงขนอะ เอน้ํามันใส่ลายแลว้วค่อยซื้อน้มันเติมอีกมันกะเฮ็ให้ใกอคน้ํามันลายเนาะพี่น้องน้ํามันลายกว่าซีนบ่ว่าใส่กอข่อยต้อนน้ําิดน่ะมันแสบเด้พี่น้องอนนมันแสบแล้วก็มันกะแบบใสไ่ได้นะบัดพอโดนมาเนี่านหมูเข้าให้หมูเฮาบ่คือเก่าหลังเสือก็มีกระดูกมาหลังเสือก็โอ้พี่น้องใส่กอข่อยเสียลูกค้าน้ํา่านนี่แหละหานหมูเขาเจ้าบ พซื้อชัดเก่าอะเนาะพี่น้องเขาว่าเอาแบบว่านี่สิ่งที่เราจัดไว้ตั้งแต่แรกนะเขากะตีแปลว่าน้ำมันมานายเดอร์เม่ปาดเดอร์น่ะนี่กะมากก็ยังคือเก่าเนาะพี่น้องบอ้ว่าเป็นยังเนาะโมยหวานเขามันถึงเป็นแบบนี้นะบุหรี่ใจนะบุหรี่ย่างที่เราต้องการบาร์ดี้ใส่กอกไม่เห็ดกะลูกขากะคือเห็นแต่พี่น้องใส่กอกข่อยว่าแสบคือเก่าเนาะว่าแสบคือข่อยเห็ดตอนทำอิท แต่่อยข่อยส่งออนไลน์เห็นกรบเป๋าแสบเนาะเออบึงแสบอยู่แต่ว่าอ่าน้ำมันมันลายเนาะพี่เนาะน้ำมันลายคือเหนือหมูบ่มีเลยส่วงข่อยส่งออนไลน์ค่ะส่วนขายแหลกๆขายดีเพราะว่ามันเหนือโม่มัน,นหน,นีนานนานนานเด่นแนวบม่เด่นดคอยนวนจะบาดเดียวละค่ะ เก็บแม่คันสีเก็บเก็บแม่นี่เขาเตรียมเนาะพี่น้องเตรียมคายบุญมืออื่นเนาะบุญน้องคันันแล้วก็เปลี่ยนหานมูอีกเนาะพี่น้องเปลี่ยนหานมูแล้วก็มูชุดที่หนึ่งหันกระดมันลายอีกชุดที่หนึ่งฮะควันลายอีกบัดนี้ชุดที่สองเนาะนี่คือปรั๊บมูใหม่ปรับราคาขึ้นใหม่อีกเนาะ ทาเบิ่งว่ามาันจะเป็นอะไรทาเบิ่งเานาะพี่น้งองหันมูตัวนี้เข้าสาเห็ดไห่เมาดีอยู่บ่เข้าแวแปลว่าเห็ดแบบในสิ่งที่เราต้องการได้บ่อเหรนนะสิสม่ำเสมอบ่อจะสินะนี่เบิ่งกเนตี้นี่มันก็มีเนื้อมูเนาะพี่น้องนี่บ้านมันบะไก่นี่ปกติตัวนั้นหันมีมูตอนหนึ่งนี่มูมตอนหนึ่ง นีมูตอนหนึง่งหนีมูตอนหนึง่งอันนี้คือแบบเออมีมูสู่อันแน่เนาะไข่แน่เนะานนะไข่ขึ้นนะกะหนาม,มั่น้นาม,ม่อยเนาะพี่น้อง้นาม่อยไปบอกตาแกวมก็แหงธรรมดามมีนามย่อยเป็นน้ามูเฮาพี่น้องเอเขาเขาเอามูมาห้เฮามันมคือเก่าเนาะก็เพิ่งมาสังเกตตอนนี้แนะพี่น้องเพิ่มงมาสังเกตตอน,น บางส่วนล่างๆแหละเหาก็บฤทธิคิดว่าหันขาข้าวสีพวกคือเก่าให้ยห่อนะแต่นนันมาไกลด้วแหละแต่เห็ดเบิ้งเขาเห็ดดุกใหญ่มันก็ใหญ่คือเก่าไม่ก็สามเก่านะมันก็ยังยังใหญ่อยู่แะ่บ้านมันบาไกลด้วยแหละเออนี่มันก็บหน่อยแห้งจากต้นอันหันเห็ดใหญ่ซะหนีหันหน่อยเรื่องเรือทอปหมมือเนาะเรือทอปหมมือใหญ่กว่าปมุ่มือน้อยหนึ่งเนาะพี่อ๋อจากตัวก่อนนะ ແລະກັນນ <mile> ້ຳຍ້ອຍປ໋ອກໆປ໋ອກຢູ <go increasingly wrote> ່ໃນຕາກສນາພາຜ່າຕມຕນາະບິ່ຕມໂຕຊ່ງາບຸฝົນມາລະອປຕາໃແມ່ລອີແມ່ຢຈອບລູລູກງฝົນມາລະ เดี๋ยวเออขอเตรียมใส่กอขายเนาะกะพักผ่อนหักกะหักกะแล้วเนาะอแล้วตากใส่กอจักหน้อยจังสิเก็บเนาะอตากจักหน้อยเดี๋ยวจังสิเก็บเผา แลเนาะพี่นอ้องฝนเจ้าแหละป่าหงส์ป่าเหวียงป่าอย่าง,างพี่น้องเอ้ยเป็นตะยาน,นเนาะเฮ็ดกินแน็พี่น้องออมปลาไหลเออออมปลาดาปลาดองซุปซื้อมากจะกูเลยหางมกลายมานะันนึงเพื่อมันเปื่อยเนาะพี่น้อง ปลามันบกปลานี่มันเปื่อยหยังได้ครับปลาโหว้ายตัดไปหยังแม่แม่หมดแล้วเนาะเบิ่งเอ๊ะเกียร์ล่ะอันนี้ปลาเกียร์ เมันหงจะเสร็จเดียวอู๊ายแหงเนาะอูไม่ได้เหียดสิบโตอูงจะ